ล้อมวงครู Podcast
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มันมีแนวคิดเรื่องชั่วโมงสุขจริงหนอ ฟังชื่อแล้วก็น่าสนใจนะครับ คือพยายามจะทำให้ห้องเรียนเป็นมากกว่าที่สอนหนังสือ
ใช่ค่ะ
แต่เป็นพื้นที่ของความสุข ความปลอดภัย แล้วก็ส่งเสริมความดีจากข้างใน
ใช่เลยค่ะ ประเด็นสำคัญนะคะ คือเขามองว่ามันไม่ใช่แค่กิจกรรมเสริมสนุกสนุก แต่มันคือแกนหลักเลยค่ะ ในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า 7 กิจวัตรความดี แล้วก็ภูมิคุ้มกันทางใจด้วย ซึ่งมันอยู่บนความคิดที่ว่า ความสุข ความดีเนี่ยมันฝึกฝนกันได้ เรียนรู้ได้ ไม่ใช่เรื่องพรสวรรค์อะไรแบบนั้นค่ะ
อืม ผมว่าน่าสนใจตรงคำว่าฝึกฝนได้นี่แหละครับ แล้วก็ดูเหมือนจะยืดหยุ่นด้วย ให้เอาไปปรับใช้ได้หลายแบบ งั้นเราลองมาดูกันเลยดีกว่าครับว่าองค์ประกอบหลักๆของชั่วโมงที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง เห็นว่าต้องเริ่มจากสร้างความสงบก่อน อันนี้ทำไมต้องเริ่มตรงนี้ครับ
ถูกต้องค่ะ การเริ่มต้นด้วยความสงบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์หรือระลึกถึงสิ่งดีๆ ตามความเชื่อของแต่ละคน หรือแม้แต่ทำสมาธิสั้นๆ มันเหมือนเป็นการปรับจูนจิตใจ เตรียมความพร้อม ลดความวุ่นวายในใจ ให้พร้อมเปิดรับสิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาค่ะ เป็นการเตรียมพื้นที่ว่างๆในใจก่อน
อ๋อ เหมือนเคลียร์พื้นที่ก่อนรับข้อมูลใหม่ๆ เข้าใจแล้วครับ พอใจสงบแล้ว ก็มาถึงช่วงที่ผมว่าน่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย คือการแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ในข้อมูลมีพูดถึงการจับดีเพื่อนด้วยคำนี้มันคืออะไรเหรอครับ จับดี
ค่ะคำว่าจับดีก็คือการฝึกให้เด็กๆ มองหาข้อดี หรือการกระทำดีๆ ของเพื่อนๆนะคะแล้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังในห้อง ช่วงนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่การเล่าเรื่องดีของตัวเอง แต่เป็นการหัดมองเห็นคุณค่าในคนอื่น ชื่นชมคนอื่นเป็น มันสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ดีมาก แล้วก็ทำให้เห็นว่าความดีมันมีอยู่รอบตัวนะ ถึงแม้จะมีความแตกต่างหลากหลายในห้องเรียน
เข้าใจแล้วครับ เป็นการสร้างวัฒนธรรมการมองบวกให้กันจริง ๆ แล้วส่วนที่ 3 คือกิจกรรมเสริมพลังการเรียนรู้ อันนี้ดูจะเปิดกว้างมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ค่อนข้างยืดหยุ่นปรับได้ตามความเหมาะสมเลย อาจจะเป็นเกมสนุกๆ ที่มีข้อคิดสอดแทรกอยู่ หรือดูคลิปวิดีโอดีๆ แล้วชวนคุยชวนคิดต่อ หรือแม้แต่ให้พี่ๆ สอนน้องๆทำกิจกรรมก็ได้ค่ะ หัวใจหลักๆ คือการเชื่อมโยงสิ่งที่ได้เรียนรู้จากสองส่วนแรกนะคะ ให้มันชัดเจนขึ้น จับต้องได้มากขึ้น
พอมีองค์ประกอบแบบนี้แล้ว บทบาทของคุณครูก็คงต้องเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คนที่ยืนสอนหน้าห้อง แต่ในข้อมูลใช้คำว่าผู้อำนวยการเรียนรู้หรือ Facilitator แล้วก็มีหลัก 3C ด้วย Connect Content Context มันต่างจากครูแบบเดิมๆ ที่เราคุ้นเคยยังไงบ้างครับ
อืม ต่างกันที่จุดเน้นค่ะ Connect ก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีก่อนเลย สร้างความไว้วางใจ บรรยากาศที่อบอุ่น ปลอดภัย ให้เด็กรู้สึกว่าที่นี่คือพื้นที่ของเขา กล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าแสดงออก ส่วน Contents เนี่ย ไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลความรู้ทางเดียว แต่เป็นการใช้คำถามปลายเปิด ชวนคิดวิเคราะห์ ชวนต่อยอดจากสิ่งที่เด็กๆแชร์มา หรือจากสื่อที่ดู เพื่อให้เขาได้คิดได้ตกผลึกความคิดได้ตัวเอง และสุดท้าย context คือการออกแบบบรรยากาศ สิ่งแวดล้อม ทั้งทางกายภาพ ทั้งบรรยากาศในห้องเรียน ให้มันเอื้อต่อการชื่นชมความดี การรับฟังกัน การเห็นคุณค่าในตัวเองและคนอื่นค่ะ
ฟังดูแล้วครูเหมือนเปลี่ยนบทบาทไปเป็นคนคอยจัดสรรพื้นที่ สร้างสะพานเชื่อมโยง แล้วก็จุดประกายความคิด
ใช่ค่ะ
มากกว่าจะเป็นคนควบคุมหรือสั่งการโดยตรงเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ เป้าหมายคืออยากให้ความดีกับการเรียนรู้มันค่อยๆ เบ่งบานออกมาจากข้างในตัวเด็กเอง เป็นธรรมชาติที่สุดค่ะ
แล้วถ้าทำแบบนี้ได้เรื่อยๆ อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่คาดหวังไว้ มันคงไม่ใช่แค่ว่าเด็กมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ดูเหมือนจะส่งผลลึกกว่านั้นด้วย
แน่นอนค่ะ จากข้อมูลก็ชี้ว่าเมื่อทำอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เด็กๆจะเริ่มมองหาข้อดีของคนอื่นเก่งขึ้น ชื่นชมความดีของเพื่อนได้ กล้าที่จะทำความดี แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำที่สำคัญมากๆอีกอย่างคือพวกทักษะทางสังคม การฟัง การสื่อสาร การทำงานกับคนอื่น มันก็จะพัฒนาไปด้วยทำให้เด็กรู้สึกจริง ๆ ว่าห้องเรียนเป็นที่ที่ปลอดภัยและมีความสุขสำหรับเขา
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่แค่ผลระยะสั้นๆนะครับ แต่เหมือนเป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแรงมากๆให้กับเด็กเลย
ใช่ค่ะ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่าวัฒนธรรมเชิงบวก ให้เกิดขึ้นจริง และยั่งยืนในโรงเรียน มันเป็นเหมือนภูมิคุ้มกันทางใจ ที่จะติดตัวเด็กไปใช้ในชีวิตข้างนอกต่อไป เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆค่ะ มองไปถึงอนาคตของเด็กของสังคมโดยรวมเลย
เป็นแนวคิดที่สร้างสรรค์แล้วก็ให้ความหวังมากๆเลยครับทำให้เห็นภาพว่าเราเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในแบบของเราได้นะ โดยเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้ในบริบทของตัวเอง
จริงค่ะ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้คิดต่อจากข้อมูลที่เราคุยกันนะคะ คือการที่แนวคิดเนี้ยให้ความสำคัญกับการแบ่งปัน การกระทำดีอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่แค่เน้นให้แต่ละคนทำดีเฉยๆ ลองคิดตามดูนะคะว่า ถ้าเราสามารถทำให้การแบ่งปันความดีเนี่ยกลายเป็นเรื่องปกติในสภาพแวดล้อมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ทำงานหรือในชุมชน มันจะสามารถเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนความคาดหวังโดยรวมได้อย่างรากฐานเลยไหม แล้วมันจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนได้บ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจน่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ